มาเล่นเซียมซีร้าน ชิงชวน ชงชิงเสฉวน ร้านนี้ร้านนี้ มาลองเล่นกันดูนะคะ เดี๋ยวเราแตนชวนเล่น เขย่าไม่ติดแล้วไหม วายออกมาสามอันเนี่ยเขาขออันเดียว ใบแรก ทั้งรวยทั้งผอม ทั้งรวยทั้งผอมไหนๆออกมาสามอันแล้วมาดูมาดู ว้ายปีนี้เราจะไม่โสดด้วยว้าว อุ้ยอะ สุดท้าย ปีนี้มีโชคลาภชีวิตราบรื่น เย้ เลิศเลยสามไม้ทาสามใบ ตามนี้นะคะทุกคนใครอยากลองเล่น สนุกสนุกก็มาลองเล่นที่ร้านนี้ได้ดูเนาะ กินก่อนแล้ว บ๊ายบาย